ลำดับที่ 1 นายอัครนันท์นนทา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ ลำดับที่ 2 นางสาวพรทิพาจันแจ้ง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษ ลำดับที่ 3 นางสาวอิสราพรหงทอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ผู้เข้ารับเกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่นประจำปีการศึกษา 2566 ลำดับที่ 1 พระครูประสิทธิคุณวัฒน์ โรงเรียนโพสีวิทยา ลำดับที่ 2 พระครูโกศลพัทรคุณ โรงเรียนดวนใหญ่วิทยา รายชื่อผู้เข้ารับ เกียรติบัตรครูดีศรีปริยัติศรีสะเกษประจำปีการศึกษา 2566 พระครูสุขุมธรรมกิจ โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา พระครูจารุวรรณพิสุทธิ์ โรงเรียนกันทรธรรมวิทย์ พระมหาบวรวิทย์ อิทธิปัญโย โรงเรียนวัดสระกำแพงใหญ่ พระศักดาวุฒิ ทิตะเมโท โรงเรียนดวนใหญ่วิทยา พระประสิทธิ์ สิทธิยาโน โรงเรียนโพสีวิทยา พระขวัญเมือง ลักขิตธรรมโม โรงเรียนวัดประชานิมิตโสภิตธรรมพาน พระอธิการ ญาณวุฒิ จิรวัฒโน โรงเรียนดำรงธรรมศาสนวิชาลัย พระสมุจักริตประภัสโร โรงเรียนพระปริธรรมสามัญ ญาณวิเศษรักขิตธรรมวิทยา พระสกล กุศลจิตโต โรงเรียนพระปริธรรมสามัญ ญาณวิเศษรักขิตธรรมวิทยา นายพุทธชาติสารพล โรงเรียนศรีเกษตรวิทยา นนคูณวิทยา สิบเอกหญิง สนธิยาบุญป้อง โรงเรียนพระปริธรรม วัดบ้านโนนคูณวิทยา นายจันมณีเขียวหอม โรงเรียนกันทรลักษณ์ธรรมวิทย์ นายสมจิตอภัย โรงเรียนวัดสระกำแพงใหญ่ นางอภิรดีนินเพชร โรงเรียนพระปริธรรมเกียรติแก้ววิทยา นางสาวชุดานันท์ธรรมโลก โรงเรียนพระปริธรรมเกียรติแก้ววิทยา นางสาวพานิดาดวนใหญ่ โรงเรียนดวนใหญ่วิทยา นายสุทินสายศิลป์ โรงเรียนโพสีวิทยา นางสาวชื่นนภาชมพู โรงเรียนประชานิมิตโสภิตธรรมพาน นายกิติวัฒน์ทวีชาติ โรงเรียนปางกู่วิทยา
3 2 ได้นะ พร้อมนะครับ 1 2